สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองต้นที่อยู่หน้าบ้าน กำลังจะหมดแล้วค่ะ กินไปหลายรุ่นแล้ว เพราะว่าปีนี้ดกมาก พอเขาดก ลูกรุ่นปลายๆก็จะไม่ค่อย ลูกก็จะไม่ค่อยโตสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่รสชาติดีเยี่ยม รสชาติดีจริงๆค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่ มะม่วงน้ำดอกไม้ หลังจากที่เขาติดดอก จนถึงผลแก่จะใช้อายุประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันนะคะ หลังจากที่ติดดอกและติดผล นับไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน นั่นก็คือแก่จัด ร้อย ร้อยวันนี่ก็คือแก่จัดเหมือนกันค่ะ ทีนี้ น้ำดอกไม้สีทอง ผล ผลดิบของเขาจะรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวจัดเลยนะคะ แต่ว่าสี สีของเขานี่ผลดิบ สีเขียวแต่เป็นเขียวนวล อันนี้ก็คือแก่จัดยังไม่สุกนะคะ ผลแก่จัดของเขาสีเหลืองทองเลยค่ะ ยังไม่สุก เป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น เป็นผลไม้ส่งออกที่มาอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะ น้ำดอกไม้สีทองเป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ เวลาเขาสุกแก่จัดอ่าเวลาเขาแก่จัดผลแก่จัดอย่างนี้นะคะ ภาษาอีสานเอิ่นบักม่วงก้นซ่อนเนาะค่ะ แก่จัด อร่อยมาก ไม่ต้องมีน้ำปลาหวาน กินแบบนี้เลยค่ะ ไม่เปรี้ยวนะคะ จะแบบอื้อหือ ไม่ต้องมีน้ำปลาหวาน อร่อย เปรี้ยว นิดนึง เปรี้ยวแบบละมุน ต้องใช้คำนี้ค่ะ เปรี้ยวแบบละมุน แทบไม่ได้สุกเลยค่ะ ต้นหน้าบ้านเนี่ย กินแต่แบบนี้ กินแบบ แก่จัดๆ กินกินทั้งวัน เมื่อวานก็กินมะม่วงทั้งวันแทบไม่กินข้าว กินเยอะเกิน เขาเรียกว่ากินเยอะเกิน เดี๋ยวจะดู หาข้อมูล คุณค่าทางโภชนาการของมะม่วง มาฝากเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตอ่านนะคะเพื่อนๆ มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เป็นอาหาร เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมีโพแทสเซียม และเส้นใยอาหารสูงและวิตามิน มะม่วงสุกมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก อุดมไปด้วยวิตามิน เอ และวิตามินซีสูงมาก เวลาสุกเนาะ หวานจัด รสชาติก็ละมุนลิ้น เนื้อแน่นแต่ไม่เละ แล้วก็นิยม นำมารับประทานแบบว่า สุก หรือทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ทำไอศครีมมะม่วง เพราะเขาสีสวย สีทอง สีเหลืองทอง แล้วก็ทำเป็นน้ำผลไม้ปั่น น้ำมะม่วงปั่น ก็สีสวย รสชาติก็ดี ทำเป็นแยม ทำเป็นมะม่วงกวน ก็อร่อย เพราะว่าเขาหอม หอมหวาน ถ้าจะปลูกมะม่วงเนาะ ถ้าจะได้ให้ได้สายพันธุ์ที่แบบว่าที่ดีเหมือนต้นที่เราชิม สมมติว่าเราชิมต้นเนี้ย เราอยากได้สายพันธุ์แบบเนี้ย ต้องใช้วิธีติดตาหรือตอนเท่านั้นค่ะ ถึงจะได้สายพันธุ์ต้นแม่ ต้นเดิมที่รสชาติอร่อย เป็นวิธีอื่น รสชาติจะไม่เหมือนต้นแม่ ติดตา และตอน จะได้รสชาติ ที่ดีเหมือนต้นที่เรา ต้องการค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ